สวัสดีครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับกับ channel NUENG ZEED นั้นวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาดูนี่คือดอกโกโก้นะครับ ทุกคนดอกโกโก้ต้นโกโก้นะครับนี่มันก็จะออกดอกตามนี้เลยนะทุกคนเป็นดอกนี่เริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยนะโคนต้น นี่คือดอกออกโกโก้มันก็จะออกแบบนี้นะครับ ถ้ามันสุกแล้วก็จะเป็นแบบนี้ นี่เห็นไหมครับนี่คือลูกสุกแล้วทุกคนนี่สุกแล้วผมสีเหลืองแบบนี้นะดอกโกโก้โอเค เดี๋ยวผมจะพา <coughs> ทุกคนไปดูแบบว่า ต้นที่ยังไม่สุกนะ นี่ครับนี่ต้นโกโก้ที่ยังไม่สุกนะครับนี่แต่มันสุกแล้วจะเป็นผิวแบบนี้ นี่ครับนี่มันก็จะออกตรงเหมือนโคนต้นมันขึ้นมาเลยนะครับทุกคน แต่มันใช้เวลานานนะครับกว่ามันจะสุกนะทุกคนโอ้โหอย่าลืมนะครับกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับ นี่คือต้นโกโก้ครับนี่ผลโกโก้